ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัชสายไหมนะครับ และช่องชัช บี เค แอล ก็วันนี้ก็คุยเรื่องข่าวนะครับ วันนี้ก็ <coughs> ผมก็ติดตามเรื่องไอ้ ดีเจแมนนี่อยู่ <coughs> ที่ ดีเจแมนโดนเรื่องไอ้ Forex สาม ดี ครับ <coughs> ก่อนที่จะเข้าคุกไปที่ศาลไม่ให้ประกันตัวนะครับ ก็มีดารารุ่นน้องคนหนึ่งก็คุยว่าเนี่ยมีคนช่วยเหลือให้ได้นะ แต่ต้องเอามาให้คนละเจ็ดล้าน เจ็ดล้านเท่ากับสิบสี่ล้าน ก็ของเมีย ดีเจแมนอีกก็น้องใบเตยเนี่ย แต่ดีเจแมนไม่ให้ รุ่นน้องก็บอกว่าพี่ลงชื่อผมลงชื่อเยี่ยมผมไปเลยนะ ผมอาจจะได้คุยกันนะไป อ่า อาจจะได้คุยกัน ประมาณนี้ครับ แต่ก็ดีเจแมนก็รู้สึกว่าตำรวจให้ได้ได้ข่าว ได้ข่าวมาก็ ได้ข่าวเรื่องนี้มาก็ให้ดีเจแมนกับใบเตยนะครับ ไป ไปคุย เรื่องมันเป็นยังไง เขาก็จะหาหาข้อมูลพวกนี้นะครับ เอาไว้ เอาไว้เพื่อฟ้องศาล หาข้อมูล อ่า ของคนอื่นด้วยไงครับ เพราะว่าดาราคนนี้มันหลุด หลุดได้เรื่อย เพราะเมื่อก่อนก็เป็น เป็นสสอยู่ สมัครแล้วแต่ว่า <laughs> ไม่ ไม่มีใครเลือกให้เป็นครับ พูดง่ายๆ ถ้าเลือกเป็นนี่ โอ้โห แย่เลยนะครับ มันไม่แย่อะไรแล้วมันคนเราแปลกนะ ผม ผมบอกให้นะ ดาราคนนี้มีเรื่องบ่อย คือถ้าเป็นครั้งสองครั้งเนี่ย อาจจะไม่จริงก็ได้ นี่มัน มันเรื่องมัน มันมาเรื่อยๆ แต่เรื่องเสี่ยอู๊ด ไอ้ ไอ้ ไอ้คนที่เล่นพระเซียนพระเมื่อก่อนเนี่ย ที่ช่วยเหลือไอ้ดาราคนเนี้ยกับ กับทางบ้านของดาราคนเนี้ยที่ ที่จะโดนไอ้บ้านยึดอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ให้เงินให้ทองมาตลอด แล้วก็มีเรื่องผู้หญิงอีกด้วย ไปเหมือนสำนัก สำนัก สำนักรัชดา <laughs> พาผู้หญิงไปบางทีมีข่าวว่า ไปคุยเรื่องงานเนี่ย ผู้หญิง เสร็จแล้วคงจะไปทำอะไรนะครับ ผู้หญิงออกจากบ้านไม่ได้ ประตูถูกล็อกอะไรประมาณนี้นะ ตามข่าวนะ ตามข่าวที่ดูเลย มันหลายเรื่องนะ เดี๋ยวมีข่าวกับดาราด้วยกันที่มีลูกด้วย ไอ้นั่นก็ แล้วก็เรื่องไอ้ ลงทุนหุ้นอะไรอีกนะ แถวใต้ที่หกสิบอะไรหรือสามสิบหรือหกสิบล้านเนี่ยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่มีพี่ชายเอี่ยวด้วยนะ ก็ตำรวจก็ให้ ดีเจแมนก็เข้าไป เข้าไปคุย สอบสวนกลางนะครับอะไรบิ๊กเต่าน่าเป็นบิ๊กเต่า เห็นว่าบิ๊กเต่าบอกว่าว่างวันพุธอยู่นะวันพุธตอนบ่าย ป่านนี้ก็คงได้คุยกันแล้วล่ะ <laughs> เรื่องนี้ก็ต้องติดตามกันไปครับแล้วก็เรามาติด คิดอีกเรื่องนึงดีกว่าครับคิดอีกเรื่องไอ้ประชากรนะครับ เวลามันจะเพิ่มแล้วมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เจ็ดสิบล้านคนเจ็ดสิบห้าล้านคนแปดสิบล้านคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวอีกหน่อยลูกหลานเรามัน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 จะ ไงหนาแน่นขึ้น พื้นที่ในการที่อยู่อาศัยทำมาหากินมันก็จะ ลดลงนะครับเพราะว่าคนมันมากขึ้น ยิ่งเราเอาคนต่างด้าวมาทำงานด้วยนะในประเทศเรานะมันจะทำให้พื้นที่โอ้โหคับแคบลง อีกหน่อยบ้านนี่ก็ พื้นที่ดินพวกนี้อ่ะมันมันจะไม่มีให้เราปลูกบ้านได้มากไง มันก็จะเดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนทางญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นก็จะมีบ้านหลายๆชั้นขนาดที่จอดรถก็ยังอยู่ อยู่ชั้นลอยยังมีเลยนะเออ คนก็ไปปลูก ผักปลูกอะไร <laughs> บนบนอากาศกันหมดอะเห็นไหมที่ญี่ปุ่นอะที่เราเห็นกันอะ เขาจะเรียงเลยนะเรียงเป็นชั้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 นปลูกเลยนะ เออ บางบางบางพื้นที่ไอ้ผักบางพื้นที่เขาจะไม่ใช้ดินแต่เขาจะใช้แบบไอ้ ไอ้อะไรนะน้ำอ่ะน้ำผสมกับไอ้ปุ๋ยอ่ะที่เป็นปุ๋ยปุ๋ยน้ำอันนั้นนะ เออเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นะถ้าถ้าคนไทยไม่รู้จักคุมกำเนิดนะ โลกเราไม่รู้จักคุมกำเนิดนะ เดี๋ยวมันจะเกิดสภาวะเอ่อความหนาแน่นของประชากรมาล้นโลก คราวนี้โรคภัยไข้เจ็บมันจะมามันจะมาเยือนเพราะว่า คนแต่ละคนเราไม่รู้ว่าเขาจะสะอาดหรือไม่สะอาดยังไงบางทีบางคนก็ขี้เกียจบางคนก็เป็นติดเชื้อโรคอะไรเงี้ย นะ เดี๋ยวนี้มัน มันจะแย่ลงไง งานการอีกหน่อยมันมันก็จะแย่งกัน ถ้า ถ้าบริษัทห้างร้านโรงงานอะไรพวกนี้มันมันมันมีมีเท่าเดิมนะถ้ามันไม่มันไม่ขยายไปนะ ประชากรนี่ก็จะตกงานเพราะไม่มีงานทำมันมันมาแข่งแย่งไหนไหนจะทางต่างด้าวเข้ามาทำงานอีกไง จริงๆอะกฎหมายต่างด้าวมันก็ต้องไม่ใช่ว่าจะเอาเอาเข้ามาอย่างเดียวเอาเข้ามาอย่างเดียวมันต้องเรียนรู้งานก่อนแล้วมีคนเซ็นให้ผ่านอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนกับคนที่เรียนอนุบาลประถมมัธยม อ่าปริญญาเงี้ยถ้าไม่ผ่านก็คุณก็กลับไปไปพัฒนาที่บ้านคุณแล้วก็คุณก็เรียนรู้ใหม่ เออแล้วให้ผ่านเงี้ย ไม่ใช่ว่าเอาใครเข้ามาเอาเอาเข้ามาอย่างเดียวเอาเข้ามาอย่างเดียวให้มันล้นโลก ล้นประเทศเนี่ยไอ้เจ้าของประเทศนี่มันก็จะไม่ไหวมันต้องมารับนั่งรับภาระไหนไอ้คุณก็มีลูกมีเต้าคลอดออกมาอีกคุณผสมพันธุ์ คลอดออกมาต่างๆนานาไหนคุณก็มามาแย่งงานคนไทยมาแย่งที่ขายของอีกจาก ที่ที่เราไอ้ ต่างด้าวขายของไม่ได้คราวนี้ แอบขาย ขนาดต่างด้าวยังขายของออนไลน์เลยเห็นไหมเดี๋ยวนี้ เป็นไงล่ะ ก็นี่อ่ะ ผมมานั่งคิดนะอีกหน่อยอ่ะที่เล่นกีฬามันก็จะไม่มีเพราะคนมันเยอะ สถานที่เล่นกีฬามันก็น้อยลงถ้าเราไม่เพิ่มเพิ่มไอสถานที่มันเยอะๆนะอีกหน่อยคนก็จะมาวิ่งข้างถนนน่ะ พอวิ่งข้างถนนแล้วคราวนี้อันตรายได้อะไรโดนรถเหยียบตายอีก เหมือนที่เขาปั่นจักรยานกันเยอะแยะเห็นไหม โดนรถชนท้ายตาย คราวนี้ ก็จะเป็นปัญหา ไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องนี้อย่างเดียวนะมันจะเป็นปัญหาเรื่องไอ้ไอ้ทางการศึกษาด้วย การศึกษาถ้าโรงโรงเรียนมันน้อยลงนะมหาลัยมันน้อยลงนะ คราวนี้แหละคนก็ได้แย่งขึ้น แย่งกันเรียนพอแย่งกันเรียนคราวนี้ค่าเทอมอ่ะ มันก็จะสูงขึ้น เพราะเหตุที่ว่ามันแย่งกัน มันทำให้โรงเรียนนั้นๆน่ะมันมีชื่อเสียงขึ้นเลย เออ นี่แหละ มันคือปัญหา สถานที่ศึกษาน้อยลงมันก็จะทำให้คนพัฒนาได้น้อยลงใช่ไหม คราวนี้ความคิดของแต่ละคนมันมันก็จะไม่เหมือนกัน พอมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็เกิดการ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 โต้แย้งและ เหมือนเหมือนเหมือนกับอ่าเรื่องสีเสื้ออย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้ามันเหมือนกันนี่เอ้ยนี่กูพวกกูนะมึงเหมือนกันนี่พวกกูละ มึงไม่เหมือนกันนี่คนละพวกกูละแต่จริงๆอ่ะ คนเราบางทีนะถ้ามันคิดอะไรเหมือนกันนะมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะ คือคุณจะไปอยู่องค์กรสักองค์กรหนึ่งเนี่ย คุณคุณไปกระทำผิดไอคนที่หนึ่งกระทำผิดแล้วจะฉ้อโกงเขาเนี่ยไอคนที่สองดันสนับสนุนดันคิดเหมือนกัน มันก็จะทำให้ ไอสองคนเนี่ยทุจริต ถ้าไอคนที่สามคิดขัดแย้งมั่งเฮ้ยมึงอย่าไปทำนะมึงอย่าไปทำนะมึงต้องทำ ตรงข้ามกันนะ ไอ้นี่ดีนะไอ้นี่ทำให้ไอ้สองคนนี้ไม่ติดคุก มันก็เหมือนเหมือนสีเสื้อมันไม่จำเป็นต้องต้องต้องเหมือนกันตลอด ใช่ตอนนี้เรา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 คิดคิดนะเราเราคิดไม่เหมือนกันน่ะ โอเคอยู่ มันอาจจะมีบางเรื่องอ่ะอีกหน่อยเราคิดเหมือนเขาก็ได้แล้วก็เหมือนเหมือนก็จะเป็น เป็นพวกเดียวกันก็ได้เพราะว่ามันเป็นคนไทยกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เป็นคนไทยอยู่แล้วมันมันต้องรักสามัคคีกันมันไม่ใช่ทุกเรื่องทุกเรื่องมันต้องคิดเหมือนกันนะถ้ามันคิดเหมือนกันนี่ มันก็พังนะ บางทีมันก็พังเหมือนกันนะ ไอ้บางเรื่องมันคิดเหมือนกันมันก็ดีมันช่วยกันสนับสนุนไปในทางที่ดี เรื่องดีๆเอ้ยคิดเหมือนกันเอ้ยเอ้ยทำดีเอ้ย ทำไปเลย ไอ้บางเรื่องมันมันมันคิดเหมือนกันไม่ได้เรื่องทุจริตเนี่ยมันคิดกันไม่ได้เหมือนกับเขาก็เหมือนไปอมเงินเขามาพออมเงินเขามา มึงก็ต้องแบ่งให้กูมั่งเพราะกูคิดเหมือนเหมือนกับมึงอะไรเงี้ย มันก็ต้องหาไอ้คนค้าน คนที่คิดต่างบ้างอะนะเออ วันนี้ผมก็มาคิดถึงสภาวะของของประชากร การพัฒนาของคนและการการสืบพันธุ์ของคน อีกหน่อยเราจะมีพื้นที่ไหมอีกหน่อยเศรษฐกิจจะเป็นยังไง เออสังคมเราจะเป็นยังไงภาวะโลกร้อนภาวะฝุ่นภาวะอะไรที่มันขยะอะไรต่างๆนะมันยิ่งมีคนเยอะยิ่งมีขยะยิ่ง โอ้สภาวะของโลกมัน ก็จะทำให้มันแย่ลงอ่ะแล้วคนพอพอมันแย่ลงคนก็จะป่วยกันเยอะมันมันมันต่อเนื่องเลยครับ นี่แหละคือ ปัญหา มันไม่ใช่ปัญหาของประเทศเดียวมันเป็นปัญหาระดับโลกนะ จริงๆอ่ะผมก็อยากให้คนสนับสนุน เหมือนเมื่อก่อนนะคุมกำเนิดเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยดีนะ ใครไม่มีเงินอย่าอย่า อย่าท้อง เออ ใครพอมีเงินมีเงินประมาณอ่ะห้าแสนนี่สามารถมีได้คนหนึ่งโอเคเซ็นให้ผ่านอะไรเงี้ย ล้านหนึ่งอ่ะสองล้าน มีสองคนได้โอเคเซ็นให้ผ่านถ้าใครแบบจนอยู่โอ้โหไป พอเอาให้เขาว่าเกิดมันก็สร้างปัญหา สังคมสร้างปัญหาประเทศอีกไหนเขาก็ต้องมาดูแลคุณอีกใช่ไหม เออ วันนี้ขอคุยเล็กๆน้อยๆนะวันนี้ไม่มีอะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทำงานทำงานครับที่จะทำให้เราไม่อดตาย Let's go วันนี้ก็ขอคุยอะไรที่มันมีประโยชน์หน่อยนะครับมันเพื่อลูกหลานเราอีกหน่อยเราก็ตายไปแล้วเราเราคงอาจจะไม่ถึงร้อยปี <laughs> คุยให้มันมีประโยชน์นะเผื่อ รัฐบาลที่มัน เกิดมาใหม่ๆนะมันก็อาจจะเอาไปคิดก่อนนะ เราต้องมองเป็นลักษณะ ความเพ้อฝันไว้ก่อน ความเพ้อฝันมันก็มาจากเรื่องเรื่องของความจริงนะครับวันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ